ชีวิตมหัศจรรย์นะคะ น่าจะเป็น อี พี ที่เก้า มาดูกันว่า จิตวิญญาณภายในของคุณนะคะกำลังเชื่อมต่อหรือว่าสื่อสารอะไรผ่านคุณ ถึงคุณผ่าน คลิปนี้นะคะ แล้วก็การ์ดเด็กนี้ โอเคค่ะ Animal Tarot ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ โปรดระวังเพจปลอมด้วยนะคะ ช่วงนี้ออกระวะระวาด <laughs> ออกอาละวาดออกระบาดนะคะ โอเค เริ่มกันเลย เครียด นอนไม่หลับ เหนื่อย <laughs> เป็นอะไร ทำไมฉันเครียดอย่างนี้ ฉันทุกข์ใจอย่างนี้หนอ เออ อืมสับสนคลุมเครือนะคะ มันมืดมนหาทางออกไม่เจอกับบางเรื่องนะคะ บางทีจิตใจมัน ไม่เชิงขุ่นมัว แต่บางทีมัน เอ่อ มันเหมือนจะต้อง เราจะต้องแบบ เอาสิ่งที่มันสะสมออกบ้างนะคะเนี่ย สองใบมา สองใบนี้มาด้วยกันเนี่ย มีอาการของการแบบคิดมากถึงขั้นเสี่ยงเลยนะคะ เสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าได้นะ งั้นต้องแบบ รักษาสภาพจิตใจของตัวเองดีๆ อืม Spider ขึ้นมา Hangman นะคะ อืม เป็นช่วงเวลาที่คุณน่าจะใช้ช่วงเนี้ยทบทวนตรึกตรองนะคะ วางแผนอย่างรอบคอบ นะคะ มีสติหรือการ ทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ จะช่วยให้คุณนะจัดการกับ ระบบความคิดของคุณได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องทำเลยคือจัดการกับความคิดของตัวเองก่อนนะคะ เออ เพื่อที่จะเราจะได้สามารถที่จะจัดการอารมณ์ของตัวเองได้อย่างเงี้ย The Chariot ขึ้นมา Chariot มันเป็นไพ่แห่งการ support อดทนนะคะ กล้าหาญ Victory มีความสมดุลหยินหยาง อืม คุณน่าจะ มีบางสิ่งบางอย่างที่เหนื่อยมากนะคะ ต้องใช้ความ วิริยะอุตสาหะ ต้องใช้ความพยายามใช้พลังพอสมควร ความรับผิดชอบ ทุกอย่างอยู่กับคุณคนเดียวที่แบกไว้อะ มันเป็นอย่างนี้ มันเลยทำให้คุณรู้สึกมัน มันเครียดนะคะ หลากหลายมากองอยู่บนบ่าของคุณ นี่เป็น energy ที่เกิดขึ้นกับคนที่มาเจอนะคะ uh, because I love myself นะคะ นี่ก็คือแบบ message นะคะ จากภายในของคุณถึงตัวคุณเองนั่นแหละ มาดูว่า เขาบอกอะไรคุณก่อนเนาะ สองสามวันนี้อาจจะดูเงียบๆนะคะ เพราะหมอโบติดสอนห้องสิบห้า ห้อง <laughs> รุ่นสิบห้าห้องสองนะคะกำลังแบบเตรียมพลังงานนะคะ เตรียม แผนการสอนอาจจะเป็นแบบว่าออกคลิปน้อยไปหน่อย อ่า learning time ค่ะ เป็นช่วงที่เราจะต้อง เพิ่มพูนพัฒนาตัวเองหาความรู้ เติมเต็มความรู้นะ อืม เอ้ย ไม่ใช่ sorry cleaning ค่ะ ไม่ใช่ learning <laughs> ฮ่าฮ่า cleaning นะคะ cleaning time เคลียร์เวลานะคะ clear clearing time วันนี้ขณะที่ฉันอาบน้ำนะ ฉันก็ขจัดปัญหาต่างๆออกไป ทุกอย่าง ยกเว้นความรัก ตัวเอง แล้วก็ละลาย เหมือนความรักตัวเองสลายแล้วก็ถูกลบออกจากสนามพลังงาน พลังงาน energy นะคะ เหมือนให้เรานะ remove energy ด้านลบเนี่ย พวก toxic พวกความเครียดฮะ energy dark ๆนี่ออกไป ในช่วงเวลาที่คุณอาบน้ำนะคะ ให้ ให้เป็นเหมือนแบบใช้ช่วงเวลาเนี้ย เวลาที่คุณ กำลังทำความสะอาดร่างกายนะคะ เออ ให้ทำแบบ self love โดยการที่แบบ imagine นะคะ remove เอา energy ที่ไม่ดีออกไป ชำระล้างนะคะ ก็ให้หลงเหลือแต่ความรักที่บริสุทธิ์กับตัวเองไว้ อะไรที่มันไม่ดี ขอให้มันไหลผ่านนะคะ น้ำไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝึกนะคะ ฝึกมันเป็นอีกหนึ่ง self love ที่เราสามารถทำได้ง่ายๆนะคะ ในขณะเวลาที่อาบน้ำ เพราะน้ำเป็นพลังงานที่เขาเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณด้วยนะคะ แล้วก็การชำระล้างด้วยเช่นกัน อ่ะ ทีนี้มาดูว่าแล้วไงต่อ เจ็ดคาถา คุณเหนื่อยอะค่ะ คุณพยายาม คุณพยายามอย่างมากนะคะ เดี๋ยวนะ คุณพยายามอย่างมาก แต่ทีเนี้ย มันมีบางสิ่ง คือสมองเราไม่เคลียร์ ไม่ค่อยปลอดโปร่งสักเท่าไหร่นะคะ คุณควรที่จะจัดการกับสิ่งนั้น มีในเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ มีในเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง อยากจะเป็นอิสระทางการเงินอย่างเงี้ย The Emperor อยากเป็นอิสระทางการเงิน แล้วก็มีในเรื่องของความมั่นคงทางการงานเข้ามาเกี่ยวข้อง ห้าเหรียญ บางท่านนะคะ รู้สึกว่าคุณมีปัญหาเสียอกเสียใจผิดหวังนะคะ คาดหวังกับในเรื่องของตำแหน่งงานหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ผลผลลัพธ์ผลตอบแทนอย่างเงี้ย เกิดขึ้นเช่นกัน How to คะ ในวันนี้ คุณควรทำยังไง การแก้ไขปัญหาอย่างมีสตินะคะ เราจะต้องแก้ไขปัญหาแล้วก็แบบมีสติ แล้วก็ มีเหมือนคุณจะต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ เออ เป็นแบบ free spirit นะคะ ทำจิตใจให้ผ่อนคลาย ประตูแห่งจักรวาลกำลังเปิดเพื่อคุณได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งกับตัวเอง เพิ่มพลัง หนึ่งหนึ่งขึ้นมาเห็นไหม การเริ่มต้นขึ้นมา Eight of Swords ทุกๆสิ่งนะคะ หลังจากที่คุณนะทำการแบบ self love แล้ว คุณจะเห็นว่าคุณจะสามารถจัดการปัญหาได้นะคะ คุณจะมีแนวทางในการเริ่มต้นใหม่ Spirit จะจะชี้นำแนวทางให้คุณนะคะ คุณจะเพิ่มพลังของตัวเอง แล้ว The Magician มานี้นักเล่นแร่แปรธาตุนะคะ ความรู้ทั้งหมดทั้งมวลจะมารวมกัน แล้วทำให้คุณเห็นวิถีทางแนวทาง หรือทางออกแล้วนำมาสู่คำว่าชัยชนะการจัดการการแก้ไขได้ อืม Page of Wands นะคะ คือการเรียนรู้แล้วก็การรับข้อมูล นะคะ ข้อมูลข่าวสารต่างๆด้วยเช่นกันเนาะ สุดท้ายนะคะ สรุปจะเกิดสิ่งใดขึ้นกับคุณหลังจากที่คุณเจอคลิปนี้คะ ขอห้าใบค่ะ สิ่งใดจะเกิดขึ้นหกเหรียญ คุณจะได้รับการ support เรื่องของการเงินค่ะ จริงๆด้วย Nine of Pentacles ขึ้นมา จะได้รับการ support เรื่องของการเงินนะ จะได้รับความช่วยเหลือ ได้รับความยุติธรรม ไปเซ็นสัญญาอะไรเกี่ยวกับการเงิน หรือว่าไปยื่นกู้ หรือว่ามีการไปตกลงอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน อืม หกคทา หกคทาเป็นไพ่ที่ดีมากในเรื่องของความสำเร็จนะคะ บางคนคุณจะไปแบบต่อสัญญา เซ็น contract sign contract ต่างๆ นานา หรือข้อตกลงเกี่ยวกับการเงินจะจะได้เปรียบแล้วก็เป็นผลสำเร็จที่ดีมากๆนะคะ อืม สี่คทาความมั่นคงบางคนน่าจะ มีแบบ ในในลักษณะของต่อสัญญาบ้านเหรอ ที่อยู่ที่อาศัยหรือต่อสัญญาที่ทำงานก็ได้นะคะ บางคนกำลังจะได้งานนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะได้รับความช่วยเหลือค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากกด ไลค์กดแชร์นะคะ ยืนยันนะคะ ความแบบ ความโชคดีแล้วก็การ support ของคุณไป ขอให้โชคดีค่ะ